สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ฟาร่านะครับ หรือว่าทรง ไอ้ long layer นะครับตอนนี้มีความยาวปัจจุบันนะครับอยู่ที่สิบสองนิ้วนะ ครับ จากโคนผมนะครับท้ายทอยนะครับถึง ปลายผมนะครับสิบสองนิ้ว ช่างใหญ่ชวนลูกค้าตัดออกให้เหลืออยู่แค่เจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วโอเคไหมครับลูกค้าประมาณนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าโอเคนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะ นะครับ เราก็จะยกผมนะครับขึ้นไปตัดบนอากาศ แบบง่ายๆนะครับ ก็ ยกผมขึ้นหมดเลยนะครับ advance นะ ผมสอน basic มา หนึ่งหมื่นคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเธอก็ถึงเวลาที่ต้องมาดู advance แล้ว นะครับ advance เป็นการตัดแบบรวบรัด นะครับ แล้วก็เร็วนะครับ ลักษณะแบบ fast cut นะครับ ลดขั้นตอนให้ เหลือน้อยลงนะ หวีขึ้นไปนะครับ กำไว้ นะครับ วัดเลยนะครับ เจ็ดนิ้วตัดเลยครับเนี่ย ตัดเลยแล้วก็ตัดซิกแซกด้วย ความยาวนะครับเจ็ดนิ้วนะปล่อยลงมาเลยครับเนี่ย ผมมันจะค่อยๆไล่ layer ลงมานะครับเนี่ยเห็นไหม layer ลงมานะครับ แล้วก็อะไร หวีลงมานะครับ พอเราตัด layer ทั้งหัวแล้วนะครับเนี่ย มัน layer ทั้งหัวนะครับเห็นไหม เราก็กออากาศนะครับ ว่าแปดแปดนิ้วเจ็ดนิ้วอยู่ไหนนะครับนะครับวัดดูก็ได้เลยนะครับเจ็ดนิ้วอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดเลย ตัดเลยนะครับ ตัดไปเลย ตัดไปเลย นะ เนี่ย พอได้บวกก็ตัดให้หมด วัดดูอีกทีนึงเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวอยู่เจ็ดนิ้วนะ นะครับ ทีนี้ แล้วก็เช็คดูนะครับผลักศีรษะลูกค้าโพบไปขนาดนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ามันยังมีเหลือๆใช่ไหมถ้ามันเหลือเนี่ยเราก็ตัดออกใช่ไหม ที่มันล้อมแหลมล้อมแหลมนี่ก็ตัดออกนะ ล้อมแหลมล้อมแหลมแล้วก็ตัดออก นะ นะ ตัดออก หวีล็อกไว้แล้วตัด นะ ลูกค้าเป๋ข้างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้มาดูข้างหน้านะครับข้างหน้าแล้วก็สไลด์ขึ้นมาเอาประมาณสักปลายจมูกพอนะครับลูกค้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็หวีลงมาเลยนะครับ ผมส่วนหน้าหวีมาช่อเดียวเลย ช่อเดียวครั้งเดียวนะครับ หวีนะครับหวีโน้มลงมาสี่ห้าองศานะ ผมจะตัดแบบ ตัดจากบนนะครับจากบนนะเนี่ยผมจะตัดตั้งกรรไกรขึ้นแล้วก็ตัด นะครับ นะนี่เลย ถ้าไม่ชำนาญก็อย่าทำ มันอันตรายเดี๋ยวจะหนีบนิ้วมือตัวเองซะก่อน เนี่ยนะแล้วค่อยเอาไว้ ตัดยกกระบังนะครับนะ ตัดยกกระบัง มาดูข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายแล้วก็โน้มนะครับ โน้มไปข้างหน้า หลับตาไปดูครับ โน้มไปข้างหน้าเห็นไหม เห็น guideline ไหมเนี่ย guideline อยู่นี่นะครับแล้วก็ตัด มา ลงมา ไปลงมาเนี่ย ปีมาแล้วก็ตัด ตัดเนาะ วัดเลย เจ็ดนิ้ว หลังไม่หูวัดเลยเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้ว ท่องไว้เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้ว ตัด ดีลงมาเลย วัดเลยเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้ว เกินเจ็ดนิ้วตัดทิ้ง นะ ตัด ข้อมือนิดนึง ดึงมาด้านข้าง นะ คีบลงมาแล้วก็ตัดนะ เนี่ย ถ้าต้องการผมหนาๆตัดแค่นี้ก็พอแต่ถ้าลูกค้าบอกว่า อยากได้ผิวๆหน่อยครับเพราะผมมันหนามากเราก็สไลด์นิดนึงก็ได้ ยกขึ้นด้านข้างไม่ต้องไม่ต้องสไลด์นะเราสไลด์เฉพาะอะไรหลังไม่หูเนี่ยนะครับ สไลด์เนี่ย สไลด์ซิ่งออก แถวที่หนึ่งแถวที่สองเห็นไหม แถวที่สาม สไลด์ สไลด์ สไลด์มันบาง ตัดไปถึงไหน ตัดไปถึงหลังไม่หูก็หยุดนะ นะครับหยุด นะ ยกเก้าสิบองศา ไล่มันสั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ทีแรกผมทำบางใช่ไหม ที่ผมก็ตัดให้มันขาด layer ด้วย ยกขึ้นแล้วตัด มา ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด มา เนี่ย เช็คแนวอะไร เช็คแนวขวางเนี่ย ด่วนๆเลยด่วนๆเลย ทรงนี้ผมตัดไม่เกินเจ็ดนาทีนะ มา มาเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เช็คดูว่าอะไร ซ้ายขวาเท่ากันไหมแบ่งผมแสกกลางแบ่ง half นะครับแล้วก็หวีโน้มมาข้างหน้าเนี่ย โน้มมาข้างหน้าเนี่ย แล้วก็หวีลงมา หวีมาหวีมา หวีมาหวีมาตรวจสอบดีว่า หมดหรือยัง ถ้าอยากจะตัดผมทรงนี้ สำรองจองคิวมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะหาไม่ยาก รับสอนตัดผมชายและหญิงนะครับสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ชมแล้วก็อย่าชมเฉยๆแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วย จะไปหนึ่งล้าน subscribe นะครับจะไปเอาโล่ทองมาแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนนะครับเสร็จแล้วขอกระจกนะครับคุณภัคพร หิรัญคต ด่วนๆเลยครับ
สวย
เห็นไหมลูกค้าบอกว่าสวยแล้วลูกค้ายังไม่เห็นทรงสวยเลยเหรอ ข้างหลังเป็นไงครับความยาว พอไหม
พอค่ะ
พอดีไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้วนะ
เอาไว้รวบด้วย
เอาไปด้วยโอ้ยสบายรวบได้เลยอยู่แล้วครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หลังจากเราได้ยกโคนแล้วนะครับเนี่ย ครับเราจะเอากระบังต่ำหรือกระบังสูงนะครับ ก็ออกแบบให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ ภาษานางงามเขาเรียกว่ากระบังงูเห่านะเขาเรียกว่า หรือว่า
กระบังของเรา
เขาเรียกว่า ยกโคนนะครับ ฟาร่างูเห่า หมายความว่าจะแผ่แม่เบี้ยพังพานอยู่บริเวณนี้ นะครับ จะยกสูงยกต่ำก็สุดแล้วแต่นักเรียนช่างนะ ไปคุยนะครับกับลูกค้าให้ดี นะครับทรงฟาร่า สั้นเจ็ดนิ้ว เรียก long layer ก็ได้นะครับ ผมใช้เวลาตัดนะครับเจ็ดนาที สี่สิบแปดวินะ ความยาวปกติสิบสองนิ้วนะครับให้เหลืออยู่แค่เจ็ดนิ้ว ชมแล้วอย่าชมเฉยๆนะ ใช้นิ้วตัวเองให้เป็นประโยชน์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะ ไม่เป็นก็ไปหาเรียนนะครับ อย่ามาดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียวมันเป็นที่ไหนล่ะ แล้วมันตัดทำมาหากินได้ไหมอ่ะ เนี่ย เอาแล้วคุณคือใครครับเนี่ยคุณคือใคร
จะมาเซ็ตผมให้ลูกค้าแล้วค่ะ
เอาเอาลุยเลยลุยเลยงานด่วนงานด่วน ลูกค้าให้ยีไหมครับเนี่ยให้ยีไหม
ไม่อีกค่ะ
คุณ
โอ้
ผม
ชื่อคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
โห
ตุ่มค่ะบางโพ
ลูกค้ามาบ่อยจนไม่ต้องถามแล้วค่ะว่ายีไม่ยีเพราะยีทุกรอบ
มามาจากไหนนะ
ตุ่มบางโพ
บางโพ
ค่ะ
อ้าว
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
ตกตกลงนี่คุณเป็นสาวบางโพครับเนี่ย
ค่ะตามบางโพ
อ้าวสาวบางโพนี่เอง เฮ้ยสาวบางโพน่าจะรุ่นใหญ่แล้วครับเนี่ยรุ่นพี่ตู้
รุ่น รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นพี่ตู้นะครับพี่ตู้ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ใหญ่
ตู้ก็ยังร้องเพลงอยู่เหมือนเดิม
อ๋อยังร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
นะตอนนี้ช่างอู้กำลังยี ครับคุณคุณจริงจังไปเปล่าครับเนี่ย
เอาลูกค้าเอาให้อยู่ลูกค้าออกกำลังกายบ่อย
เอา เอาแล้วครับ
ก็ให้มันสวยๆนิดนึง
โอเคโอเค
ธรรมดาลูกค้าเองก็ทำอย่างเงี้ยทำตรงเนี้ยอยู่
ค่ะ
ครับอ๋อธรรมดาทำทรงนี้อยู่
ค่ะทำเอง
อ๋อแล้วปกปกติไม่ธรรมดาทำทรงอะไรอยู่ครับเนี่ย
ปล่อยผมเฉย
อ๋อไว้ผม ออกกำลังกาย
ๆค่ะ
วันนี้มาหาช่างก็ให้มันสวยๆนิดนึง
ค่ะ
ข้างหน้าได้ไหมคะ
ข้างหน้าถูกต้องแล้วค่ะ
อ่าหนูจำได้ต้องตีโค้งแบบเนี้ย
ฉีดฉีดสเปรย์ไหมฉีดสเปรย์ไหมครับฉีดสเปรย์ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เหลือ
เราฉีดสเปรย์แข็งๆแล้วหรือเราสเปรย์อะไร
หลับตานิดนึงนะคะ
ตอนนี้ช่างอูก็ดึงดึงออกด้วยคลี่ออกด้วยกระจายออกด้วยนะ
ให้ดูนะผมเยอะๆเลย
นะครับเพื่อเซตให้มันหลอกกระโหลกไว้
ขออนุญาตหมุน
หลอกสายตาท่านผู้ชมไว้นะ นี่ไม่ใช่การจัดฉากนะนี่เป็นการ setting นะครับด้วยผลิตภัณฑ์
ทำแบบอาจารย์ตัวเจ็บปากข้างว่าเลย
อืมปาก
อะไรนะครับลูกค้าพูดอะไรนะไม่ได้ยิน
คุยกับอาจารย์โอ้
อ๋อคุยกับช่างอูอยู่ พยายามดูภาพรวมนะ ดูภาพรวมว่ากรอบทรงอ่ะเนี่ยกรอบกรอบทรงระดับนอกนะเส้นระดับนอกนะครับว่ามันเท่ากันไหม ซ้ายขวา balance กันไหมนะครับดูดีๆอาศัยกระจกนะครับมองกระจกเยอะๆนะ เมื่อวานคุณนายก็แซวว่า ไม่ใส่แว่นจะสวยหรือเปล่านะ ครับช่างใหญ่หลับตาตัดก็สวยนะ มันอยู่ที่มุมมองของคนอ่ะ เห็นไหมช่างอูก็จะสายตาเล็ง เล็งไปที่ เส้นระดับนอกนะ นะครับ นะที่เขาเหลือกเหลือกตาดูนะครับเขาเขากำลังเล็งกระจกอยู่ ว่าซ้ายขวา balance กันไหม เส้นอะไร ลอนที่มัน layer ขึ้นมาเนี่ยมันสูงเท่ากันไหมทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ให้มันใกล้เคียงกันนะ เล็งแล้วเล็งอีก ถ้าลูกค้ามั่นใจลูกค้าจะหลับตามั่งลืมตามั่งนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเขาจะ จิกตาไปที่กระจกตลอดเวลานะครับ ช่างก็จะร้อนรนนะครับ ทุรนทุราย นะครับ ประหม่านะ เพราะอะไร เพราะไม่มั่นใจไง อ้าวคือยังไงครับเนี่ย
จะเดินไปหยิบกระจก
<laughs>
โอ้ลูกค้าประจำ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
สวยค่ะ
สุขใจ
ถูกใจค่ะสวยแล้ว
ปกติตัดผมกี่กี่เดือนครับต่อหนึ่งครั้ง
นานเลยเนี่ยคราวนี้นานมาก
นานมากี่ปีครับนานเนี่ย
เลยสามเดือนอ่ะ
เลยสามเดือน
ค่ะ
ก็ลุกก็ช่างก็ยังไม่อดตายนะถ้าสามเดือน แต่ถ้าถ้ามากกว่าสามเดือนนี่ช่างจะอดตายอยู่แล้ว
เลยสามเดือน จะมาจะมาก็โควิดก็ไม่มา
ก็ช่างลูกค้าช่วย ร้องเพลงให้
ร้องเพลงอะไรอะคะ
เพลงอะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบ
ร้องไม่เป็น
เอาร้องไห้ก็ได้ เอาขอบคุณช่างใหญ่หน่อยว่า
ขอบคุณค่ะอาจารย์ใหญ่
แค่นี้เหรอ
<laughs> อาจารย์ใหญ่มีลูกค้าเยอะๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
สาวบางโพนั้นก็จริง
อ้าวนี่สาวบางโพรุ่นใหญ่แล้วครับเนี่ย
ๆ รุ่นใหญ่
โอ้โหขอบคุณช่างใหญ่เป็นภาษา ภาษาคนคนบางโพหน่อย ที่ทำผมให้สวย
ขอบคุณอาจารย์ใหญ่มากค่ะ ขออาจารย์หล่อมาก
ครับ แค่นี้เอาตัดฟรีไปเลยดีกว่าไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
ขอให้ ขอ ขอให้อาจารย์ มีลูกค้าเยอะ
ครับผมครับ ครับครับวันนี้ตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
ๆฟาร่าค่ะ
ทรงฟาร่านะ
ค่ะ
อืม มีคนทักไหมตัดไปแล้วอ่ะ
มีค่ะ
ครับทักว่าไงมั่ง
ทักว่าไปตัดที่ไหนมาบอกไปหาอาจารย์ใหญ่เลยที่ ซอยห้าสิบสอง
ครับ แล้วมาหลายครั้งแล้วทำไมเลยเลยซอยเลยร้านไปได้ไง
เมื่อกี้
มีใครพามา
เมื่อกี้เหรอเลย
บอกชื่อเลยบอกชื่ออะไรใครพามา
แท็กซี่พามาเมื่อกี้
เอ้าไม่ใช่แฟนเหรอ
ไม่ใช่แฟนไปไปญี่ปุ่น
เอ้าแฟนไปญี่ปุ่น
ค่ะ
อ๋อพี่ผู้ชายเป็นแท็กซี่
ค่ะ
อ๋อครับ
เมื่อกี้มามากับแท็กซี่
เมื่อวานนี้คุณ คุณอะไรนะ สำรสำรวยชูเถื่อน จ้างแท็กซี่มา
อ๋อ
จาก บางใหญ่ซิตี้อ่ะไม่รู้โดนค่าแท็กซี่ไปกี่ร้อยไม่รู้นะ
อืม
แล้วน่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะไปกลับนะ
เมื่อกี้โดนไปสองร้อย
เอาแสดงว่าแท็กซี่ซีกันนะสี่สองร้อยเนี่ย
ไม่ซื้ออ่ะแบบว่า
ราคานี่มันไม่ได้นะสองร้อยเนี่ยจากบางโพมาเนี่ย
มาจากบ้านเขาเลยมันเขาตั้งมิเตอร์ค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอตั้งนี้ก็ไปกลับ
จ้ะ
อ๋อแล้วเขาก็รอกลับด้วยใช่ไหม
เขาไม่รอค่ะเขากลับไปนานแล้ว
อ๋อกลับไปแล้วต้องลากเรียกคันใหม่ไปอีกป่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปรถไฟฟ้า
อ๋อสะดวกกว่าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคชมแล้ว
เมื่อเช้ากลัวไม่มา กลัวไม่ทัน
ไม่ต้องกลัวช่างใหญ่ยังไม่ตายไม่ต้องกลัว ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวคิวไม่ได้นะคะ
อ๋อกลัวเขาแซงคิว
ค่ะ
โอเคโอเค วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณลูกค้ามากสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ขอให้มีลูกค้าเยอะๆ
บ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงาน